สำหรับใครที่มีเงินได้แต่ว่ายังไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี ถามว่าอยากจะลงทุนในกองทุนรวม RMF ดีไหม เอตอบก่อนเลยค่ะว่าไม่แนะนำนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรต้องบอกแบบนี้ค่ะ หนึ่งในเงื่อนไขของกองทุนรวม RMF มีบอกเอาไว้ว่า ถ้ามีกำไรจากการขายคืน โดยที่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเรื่องของภาษีนะคะ จะต้องนำกำไรตรงนั้นเนี่ยมาคำนวณรวมเป็นเงินได้ของเราด้วย ดังนั้นถ้าในปีนั้นเราบอกว่ารายได้เรายังไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีเลย แต่มีกำไรจากการขายคืนจากกองทุนรวม RMF ค่ะ เมื่อนำมารวมแล้วอาจจะทำให้รายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี ถ้าเป็นแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่อาจจะดูแล้วไม่คุ้มเลยนะคะ จึงไม่แนะนำให้มีการลงทุนในกองทุนรวม RMF ถ้ายังไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีค่ะ แล้วเราจะไปลงทุนในอะไรดีล่ะ เอ๋อยากจะให้เราลองกลับมาดูก่อนค่ะว่าที่บริษัทของเรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหม ถ้ามีแนะนำให้ลงทุนตรงนั้นให้เต็มสิทธิ์ไปเลยที่ 15% ถึงแม้ว่าทางบริษัทจะบอกว่าเราสามารถสะสมได้ที่ 3% หรือว่า 5% ก็ตามนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งค่ะ ทางบริษัทจะมีเงินสมทบให้กับเราด้วย ถึงแม้ว่าอาจจะน้อยกว่าที่เราสะสมก็ตาม ก็ไม่เป็นไร ที่บอกว่าให้สะสมให้เต็มสิทธิ์เลย นั่นเกิดจากอะไร เนื่องจากว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราสะสมไปนะคะ มันจะเป็นการสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเกษียณอายุจากการทำงาน หรือว่าเราจะลาออกจากการทำงานนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะขายคืนแล้วก็ได้กำไรออกมาระหว่างทางได้เลย และเงินสะสมก้อนนี้ค่ะ ก็จะเป็นเงินที่เราจะเตรียมเอาไว้สำหรับตอนที่เราเกษียณอายุนั่นเอง แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปนะจนถึงรายได้ที่เราถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีแล้ว เงินสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้แหละค่ะ สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยสูงสุดถึง 500,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนใครที่บอกว่าโอ้โห RMF ก็ลงไม่ได้ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพบริษัทก็ไม่มีแล้วจะทำยังไง เอ๋แนะนำค่ะว่าเป็นกองทุนเปิดทั่วไปน่าจะดีกว่า ต้องบอกว่ามีหลากหลายนโยบายให้เราเลือกเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เวลาที่เราลงทุนไปแล้ว เราอยากที่จะขายทำกำไรด้วยกำไรที่ได้จากการขายคืนไม่ต้องนำมารวมเป็นเงินได้แต่อย่างใดเลยค่ะ ก็เลยมองว่าวิธีนี้น่าจะดีกว่า แต่เมื่อพอถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ จนถึงเกณฑ์ที่เราเริ่มเสียภาษีแล้ว เราค่อยกลับมามองว่าเราจะเลือกลงทุนในกองทุนแบบไหน ถ้าบอกว่าอยากจะเลือกลงทุนใน RMF ก็ต้องบอกว่าเป้าหมายของเราก็คือเป้าหมายในการเกษียณอายุนั่นเอง เพราะว่าเราจะต้องมีการลงทุนทุกปีทุกปีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลงทุนไปไม่น้อยกว่า 5 ปี นับตั้งแต่การลงทุนครั้งแรกจบจนวันที่เราต้องการขายคืนก็ต้องไม่น้อยกว่า 5 ปีด้วย ที่สำคัญเราจะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะขายคืนได้ และห้ามหยุดการลงทุนติดต่อกัน 2 ปี นี่คือเงื่อนไขการลงทุนในกองทุนรวม RMF ส่วนใครที่บอกว่าโอ้โหลงทุนยาวนานเหลือเกินถ้าแค่ 10 ปีพอไหว ถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นกองทุนรวมเพื่อการออมนะคะ เพราะว่านโยบายของเขาก็คือลงทุนแล้วต้องถือยาวให้ครบ 10 ปีเต็ม โดยการลงทุนในปี 67 ก็สามารถขายคืนได้ในปี 77 ส่วนการลงทุนก็บอกว่าลงทุนได้สูงถึง 30% แต่ว่าไม่เกิน 200,000 บาท แต่ถ้าบอกว่ายาวเกินไปลงทุนแค่สั้นๆ สัก 5 ปีพอจะไหว ถ้าแบบนั้นอาจจะเป็นกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนหรือว่าไทย ESG ค่ะที่มีนโยบายการลงทุนในหุ้นไทยหรือว่าตราสารหนี้ไทยที่มีความยั่งยืนนั่นเอง หรือใครบอกว่ามีหลายเป้าหมายเหลือเกิน ก็สามารถลงทุนทั้ง 3 ประเภทกองทุนได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเป้าหมายอะไร และเราถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีแล้วหรือยังค่ะ